เด็กสาวนั่งอยู่ในบ้านดูทีวีอยู่เฉยๆ แม่ของเธอโกรธมากจนคว้าทีวีกระหน่ำทุบแตกเลย ออกไปเดี๋ยวนี้นะ แต่เด็กสาวกลับนั่งนิ่งสงบเสงี่ยมเลย ไม่กลัวแม้แต่นิดเดียว เธอยังคงนั่งกินป๊อปคอร์นต่อไปพร้อมแกล้งยั่วโมโหแม่เพิ่มอีก พอเห็นแบบนี้แม่ยิ่งโมโหหนักเข้าไปใหญ่ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นเด็กสาวก็เลิกแสดงละครทันทีแล้ว เผยใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองออกมา ตะโกนใส่ฉันอีกสิแม่จ๋า แค่เห็นหน้าแบบนั้นแม่ก็ตกใจจนถอยกรูดทันที เธอวิ่งหน้าตื่นเข้าไปในห้องนอนแล้วปิดประตูสนิท แต่ก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย แม่รีบเข็นตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ไปขวางหน้าประตูเลย เพื่อความอุ่นใจยิ่งขึ้นเธอยังลากเตียงหนักๆมาวางอัดทับด้านหลังตู้เสื้อผ้าอีกชั้น ทันใดนั้นลูกสาวก็เดินมาที่หน้าประตูแล้วพูดเสียงอ่อนโยน แม่ครับเปิดประตูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากคุยกันดีๆ แต่แม่กลัวจนถอยหลังกรูดไม่ยอมเปิด ขณะนั้นเท้าของแม่ไปเหยียบไขควงที่ตกอยู่บนพื้นพอดี การได้ถืออะไรสักอย่างทำให้แม่มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ แต่พูดยังไม่ทันจบก็มีเสียงกระแทกประตูดังสนั่น แม่ตกใจจนวิ่งไปมุมห้องหลบ ลูกสาวยังคงกระหน่ำเตะประตูไม่หยุด ผนังเริ่มมีรอยแตกร้าวให้เห็น แม่กำไขควงแน่น พอสกรูประตูเริ่มหลุดร่วงแม่รีบวิ่งไปกอดประตูเอาไว้สุดแรง แต่พลังของอีกฝ่ายแรงกว่ามากจนแม่ถูกดันถอยหลังเรื่อยๆ สุดท้ายประตูก็พังลงมา แม่รีบคลานชับไปหลบใต้เตียงทันที อีกสักพักลูกสาวก็เดินเท้าเปล่าเข้ามาในห้อง สิ่งแรกที่เธอทำคือหยิบไขควงที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วเดินตรงไปหาแม่ก่อนจะกระหน่ำแทงไขควงลงพื้นดังปัง จากนั้นเธอก็ค่อยๆ นอนลงกับพื้น แม่ทำอะไรอยู่คะนี่มันพฤติกรรมเด็กๆนะคะ หรือแม่ไม่ต้องการให้หนูเข้าไปลากแม่ออกมาเอง พอเห็นแม่ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง เธอก็คลานเข้ามาเหมือนจิ้งจก แม่ต้องการอะไรจากหนูคะ หนูต้องการให้แม่รักหนูคะ เสียงนั้นทำให้แม่ชะงักไปทั้งตัว แต่เพื่อเอาตัวรอดเธอต้องพยักหน้าหงึกๆ ลูกสาวไม่รู้เลยว่าแม่กำลังหลอกเธออยู่ คืนนั้นตอนดึกเมื่อลูกสาวหลับสนิทแล้ว แม่ค่อยๆ ใช้กุญแจล็อกห้องลูกสาวจากด้านนอก แล้วเอาน้ำมันเบนซินที่สูบออกมาจากรถมากระจายทั่วบ้าน โดยเฉพาะห้องของลูกสาวที่ราดหนักเป็นพิเศษ จากนั้นแม่ก็จุดไม้ขีดแล้วโยนลงพื้น ไม่กี่อึดใจบ้านทั้งหลังก็กลายเป็นทะเลเพลิง มองเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้แม่รู้สึกโล่งใจว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แบบนี้ก็ดีแล้วใช่ไหม แต่คำพูดประโยคหนึ่งของนักดับเพลิงกลับทำให้แม่ขนหัวลุกอีกครั้ง